สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ โอ้ ดูฝีไม้ลายมืออาจารย์ทุยครับ สวยงามมาก เหลือแต่ดึง slope นะครับ เสร็จไปแล้วสองด้าน เหลืออีกสองด้าน ด้านนู้นก็กำลังจะเสร็จ ทีนี้ก็เหลือแต่ด้านนี้ด้านเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยไส้ในนี่เราขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่ดินดึง slope ครับ เนี่ยความลึกก็อยู่ประมาณที่ สี่เมตรห้าสิบครับ ความลึกนะ อยู่ที่ประมาณ สี่เมตรห้าสิบ ดินโอ้โห มันเป็นดินแบบ หมาดๆ ชื้นๆ เปียกไม่มาก หกล้อก็ ขยันแคะดำหน่อยครับ กล้ามนี่เป็นมัดๆเลย วิ่งดินนะไม่เท่าไรหรอก ไอ้แคะดำนี่ดิ <laughs> ปวดแขนเลยไหม โอ้ ไม้นี่ปักไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่หายเลย นี่ สโลป อาจจะคดๆนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าโอเคนะ ระดับงานชาวบ้าน ทำได้ขนาดนี้ก็คงว่าสุดยอดแล้ว วันนี้ทีมงานหกล้อดั้มก็มาครบ ทั้งหกคันเลยฮะวันนี้ เนี่ยดึงสโลปฝั่งด้านนี้ วันนี้น่าจะจบนะ พรุ่งนี้ก็ อีกวันหนึ่ง นี่ด้านยาว แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะมีการวางท่อให้กับเจ้าของนาเขา เจ้าของบ่อท่อก็ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัดเบิร์มก่อนครับ เนื่องจากว่า เจ้าก้านยาวเอื้อมดึง slope ไม่ถึง ก็เลยต้องตัด berm ออกอีกหน่อยครับ ประมาณอีกห้าสิบเซน แล้วก็ลงมาดึง slope ใหม่อีกรอบหนึ่ง แหม ฝีมือจริงๆ อาจารย์ทุยนี่ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ สามสิบปีได้ ผมถามว่าขับรถมากี่ปีแล้ว สามสิบกว่าปีแล้วว่างั้น จะเกษียณยัง บอกว่ายังขับได้เรื่อยๆ แต่ตานี่ เริ่มเคืองๆแล้วว่างั้น ตารู้สึกว่าจะเป็น ต้อกระจกนะ ไม่ใช่ตาเป็นผัวยายครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ตาคนครับ ตาคน <laughs> อันนี้ก็พูดแย่เทวกันไป บอกว่าตาเริ่มเคืองๆแล้ว ต้องพก น้ำยาล้างตาเป็นประจำครับ อาจารย์ทุยดิ แต่ช่วงนี้พอไหวอยู่ จะไม่ไหวก็ตอนที่ สายตาไม่ค่อยดีว่าอย่างนั้น นี่ขนาดสายตาไม่ค่อยจะดีนะ ยังทำได้เนียบเลยฮะ โอ้โห ดูฮะ ผมว่าสมัยหนุ่มๆนี่คงจะเนียบกว่านี้อีก ตัดเบอร์ไปก่อนนะ อ่ะ ลงมาแล้ว นี่ฮะ ลงมาข้างล่างนะฮะ เพื่อจะมาดึง slope ต่อ บ่อลูกนี้ ปากก้นนี่เท่ากันเลยนะ เอียงนี่ก็ต้องเอียงเท่ากันครับ ดูดิ เพราะว่าผมปักไว้หมดเลยว่าตรงไหนคือก้นบ่อ ตรงไหนคือปากบ่อ มันถึงได้เนียบขนาดนี้ไง เนี่ย ดึง slope ไปเลยฮะ ด้านนู้นก็จะทำเหมือนกับด้านนี้นะฮะ เพราะว่า มัน ความลึกมันที่ สี่เมตรห้าสิบครับ เอื้อมแบบสุดๆ ก็เลย ต้องทดตัวเองนี่แหละ ให้ต่ำลงหน่อยฮะ นี่ก็ค่อยดึงไปเรื่อยเอา โอ้โห บ่อลูกนี้เปิดมาตั้งแต่ตอนปีใหม่ นึกว่าน้ำจะซึมออก แห้งไม่แห้งครับ ยังอมน้ำอยู่เลย แต่รถไถก็พอดันได้ฮะ หัวหน้าแม็กบอกว่าพอดันได้อยู่ นี่ ถ้าทดมาประมาณนี้ ต่ำลงมานี่พอดี พอดีเอื้อมพอดีฮะ slope นี่ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งฮะ เอียงไม่เท่าไหร่นะ นี่ เอียงพอสวยงามฮะ แม่เสียดายเนาะ น่าจะเอาลงอีกสัก เมตร มันจะสมดุลกันเลยครับ กับขนาดบ่อกว้างๆขนาดนี้ บ่อประมาณเกือบไร่นี่ แต่เจ้าของเขาไม่เอา เขาบอกว่าเขา มีท่อพญานาคสูบน้ำ ได้ลึกขนาดนี้ฮะ ถ้าเอาลึกขนาดนี้ก็ต้องซื้อท่อสายยางมา เปลืองงบเขาอีก เปลืองเงินเขาอีก ก็เลยบอกเอาเท่าที่ท่อผมยาวได้อ่ะ จัดตามคำขอครับ นี่ดึงดึงฮะ ดึงฮะ ไม้นี่ยังอยู่ยังไงก็อย่างนั้นนะ ปักไว้ยังไงก็อย่างนั้นครับ ไม่มีหาย อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าต้องแต่งไปพร้อม ตักไปพร้อมครับ อ่ะ รถ ต้องรอกันครับ เพราะว่ามันเริ่มแคบลงแล้ว ทางก็ ต้องรอกัน ยิ่งไปด้านนู้นก็ต้องถอยยาวมาเลยนะ แต่มีที่กลับรถอยู่ทำให้เรียบร้อยแล้ว กลับลงข้างล่างนี่แหละ จะกลับข้างบนมาอันตราย ถอยมาจากข้างบนถนนเนี่ยอันตราย ให้กลับข้างล่างกันนี่ เนี่ยน้ำยังซึมเลยที่ดูเอาฮะ เอ้ยผมชอบใจมากเลยสโลป ทำซะสวยเลยฮะ สวยเลยครับบ่อนี้ แน่นอนครับ ผ่านงานมาเยอะครับ งานหลวงก็ผ่านมาแล้วอาจารย์ทุย นี่เอื้อมพอดีครับ นี่ ต้องตักออกเข้าที่ตัวเอง ลงมายืนชั้นล่างแล้วก็เอื้อมได้ถึงพอดีฮะ เมื่อเช้านี่ตัดก้นนะ ตัดก้นฝั่งนี้ฮะ พอบ่ายมาก็ดึงสโลป โอ้ พรุ่งนี้จะเสร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ มันจะมาช้าตรงที่แต่งสโลปนี่แหละ ผมว่า ไม่น่าเสร็จแหละพรุ่งนี้ น่าจะอีกประมาณวันครึ่งฮะ ไม่ใช่นับวันนี้นะ พรุ่งนี้แล้วก็ปลืนปลืนอีกครึ่งวันน่าจะจบ สำหรับบ่อลูกนี้ฮะ บ่อดินชั้นล่างสวยๆ ทำอย่างกับงานหลวงเลยอาจารย์ทุย โอ้โห ดึงสโลป นี่ เก็บนิดเก็บหน่อยก็เอา หกล้อดั้มก็วิ่งประมาณสองกิโลฮะ ดูดิสองกิโลไปกลับสี่กิโล ยังตักไม่ทันเลยไม่ได้หยุดเลยฮะ เจ้าก้านยาว ได้หนึ่งน้ำปัสสาวะหรือยังก็ไม่รู้ สองกิโลรถหกคันไปกลับสี่กิโล จอดรอคิวฮะ แต่ถ้าตักอย่างเดียวนะผมว่าทัน แต่นี่ต้องดึงสโลปไปด้วยแต่งไปด้วยครับก็เลยช้า ก็เลยทำให้รอคิวกัน อืมบ่อลูกนี้สบายครับอยู่กับติดถนน นี่ ติดกับถนนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าติดธุระครับ เลยไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปครับวันนี้มีเวลาปลีกตัวมาได้แป๊บหนึ่ง เพราะว่า บ่อลูกนี้ ผมเป็นนายหน้าเองไงนายหน้าที่ลงดินเองฮะ ก็เลยต้องคอยโบกรถคอยพารถไปเทฮะ พอดีไปเจองานซุ้มประมาณร้อยกว่าสองร้อยรถ ก็เลยปลีกตัวมาถ่ายได้เมื่อวานนี้ ไม่มีเวลาเลย เทเจ้าละสิบยี่สิบเที่ยวสามสิบเที่ยว ก็เลยต้องรอต้องคอยดูตลอด อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ได้พามาติดตามเจ้าก้านยาวนะครับกับบ่อดินชั้นล่างสวยๆใกล้จะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนจบเลย ว่าออกมาสภาพบ่อนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ